ตั้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
นาที
ผักหวานบ้านสวน
สวน
หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน เพราะเราไปทำสวนดอกไม้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกัน ไปกันเลย ตรงทางเข้าเราก็จะปลูกดอกคุณนายตื่นสายเป็นทางยาวไปเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นผักปัง มา
เลย
และตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูไฮไลท์ของสวน
นั่นก็คือ
อ๋อ ของสตรอเบอรี
สตรอเบอรี่
่ แล้วก็แตงไทย แล้วก็มันแก้วค่ะ ว้า
ตัวนี้เนี่ยมันชอบมามันชอบมา
ว สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่ลูกแฝดด้วยเราปลูกเองนะ เราไม่ได้ซื้อเขามา ตรงนี้ก็มี
อ้า มัน
อันนี้จะเป็นแตงไทยใช่ไหม แล้วก็มีมันแก้วที่เราปลูกเอง อันนี้ตอนนี้เราจะเปิดให้เข้าชมในสวนแล้วนะคะ ภายในสวนเราก็จะมีจำหน่ายอะไรบ้างลูก
มีจำหน่ายมันแก้ว
มีของหวานแตงไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีเยอะแยะเลย
แล้วก็มีอะไรอีก บัตเตอร์นัทมีอะไรอีก
มีเยอะแยะเลย
แล้ว ตอนนี้ให้หนูพาไปชมทุ่งทานตะวันที่หนูกับคุณพ่อได้พากันทำไว้ อันนี้บรรยากาศรอบๆ
ไปดูกันเลย
แผ่นซับเขียว
นะคะ รอบๆทุ่งทานตะวัน
อันนี้คือแผ่นซับเขียว
อันนี้ทางเข้านะคะ น้องปลาย น้องปลายเอ้ย
น้องไป
ไป
จ้าเอ
เอ๊ะ
จ้าเอ เข้ากล้องกับเขาแล
อันนี้ คน้พาทัวร์สวน
ว <laughs> อ่าเราจะพาไปดูทุ่งทานตะวันกันนะคะ
ไปเลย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 
ไปกันเลย อันนี้จะเป็นทางเดินนะคะ ทางเข้า อ่าอันนี้จะย้อนแสงหน่อยจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเราจะไปดูตรงโน้น
อาจจะไม่ อาจจะไม่ใหญ่มากแต่รับรองว่าจุดเช็คอินสวยมากแน่นอน
จุดเช็คอินมีอะไรบ้างคะ มีชิงช้าอะไร
มีชิงช้ารังนกแล้วก็ชิงช้าชิงช้าเป็นชิงช้ารูปรังนกแต่ทำจากไม้ไผ่
อืม
แล้วก็มีชิงช้าไม้ไผ่เป็นเก้าอี้แล้วก็มีชิงช้าจากท่อนไม้ไผ่ด้วย
นี่อันนี้ดอกทานตะวัน
เย้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะกำลังบานเกือบจะทุกต้นแล้วนะคะ ต้อนรับปีใหม่ ใครที่สนใจอยากมาเที่ยวก็เชิญได้เลยค่ะ ที่บ้านไพบูลย์ตำบลไพบูลย์บ้านเลขที่สามสิบหมู่หกนะคะ อำเภอน้ำขุ่นจังหวัด
สวนบัง
อุบล
ราชธานี และอันนี้ก็คือชิงช้ารูปรังนกแต่ทำจากไม้ไผ่ประดิษฐ์จากคุณพ่อ
ค่ะ คุณพ่อเป็นคนทำเอง ให้เด็กๆได้มานั่งชิงช้าถ่ายรูปกับทานตะวันกันนะคะ
ใช่ เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปดูชิงช้าเก้าอี้จากไม้ไผ่
อ่า ดอกไม้กำลังจะบาน อันนี้แปลง แปลงนี้จะเป็นแปลงทีหลัง กำลังเริ่ม กำลังเริ่มจะบาน
เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปดูเก้าอี้ชิงช้าจากไม้ไผ่
ค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ชิงช้าเก้าอี้ไม้ไผ่แล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงชิงช้า อืม
หนึ่งสองสาม
นี่ทานตะวันบานรับแสงกำลังสวยเลย
ที่นี่หนาวมากถ้าใครจะมาต้องใส่เสื้อกันหนาวเราสองคนก็ใส่
กำลัง อืมกำลังหนาวเลย ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่กี่องศาลูก
ตอนนี้
ประมาณสิบสี่หรือสิบหก
สิบสี่องศาค่ะ
อ่ากำลังอากาศเย็นสบาย พอดีเลยสตรอเบอรี่เราก็จะได้ออกลูกเยอะๆ รับนักท่องเที่ยว
ใช่เปิดปีใหม่
อ่า
และเราก็จะพาเพื่อนทุกคนไปดู
อ่า
ชิงช้าจากท่อนไม้ไผ่ที่คุณพ่อเราก็ประดิษฐ์
เอาตรงนี้ก่อนไหมคะ เก้าอี้ เก้าอี้นั่ง
โอเคค่ะ นี่ก็คือเก้าอี้นั่งธรรมดานะคะ
อ่านี่เก้าอี้นั่ง ส่วนทานตะวันข้างหลังนี้กำลังจะเริ่มบานนะคะ
ไว้พักผ่อนเวลา
ดอกกำลังปุ่มอยู่เลย
เสร็จแล้วเราก็จะพา
เนี่ยปีใหม่ก็คาดว่าน่าจะบานพอดีนะคะ
ไปดูทิ้ง
เอา
และนี่ก็คือชิงช้าจากท่อนไม้ไผ่ที่คุณพ่อทำเองเหมือนกันค่ะ
อ่า
ใช้วัตถุดิบจากสวนของเราหมดเลย ไม่ได้ซื้อเขาเลยสักอย่าง
จากของเหลือใช้ ของเหลือใช้ ไม้ไผ่ก็จากไม้ไผ่ที่เคยตัดมาทำเล้าเป็ดเล้าไก่เหลืออย่างเงี้ย แล้วก็นำมาทำเป็นชิงช้าให้เด็กๆได้นั่ง
สามารถนั่งได้สองคนนะคะแต่แกว่งได้ไม่ค่อยแรงมาก
ค่ะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ
เฮ้ย
แล้วก็จะมีโพน เราก็ทำเก้าอี้ทำที่นั่ง มีแคร่ให้นั่ง
ชิงช้ายักษ์ค่ะ
อืม อันนี้สภาพ
ทุกคน
สภาพทั่วไปเลย <laughs> บรรยากาศนะสิ ไม่ใช่สภาพ บรรยากาศทั่วไปนะคะ ที่ทุ่งทานตะวัน
และเราก็จะพา
อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ค่ะ
นี่คือจุดเช็คอินที่
นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่ง ทำเป็นซุ้ม
เสร็จแล้ว
เป็นหญ้าคา แล้วก็ฟางข้าวนะคะ เรามาทำเป็นซุ้ม และมีตรงไหนอีกคะ จุดเช็คอินเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็จะ
มีกี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ หกเจ็ด จุดนะคะ
และเราก็จะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ เดี๋ยว
พาไปดู
พี่ผักหวานจะพาดูอะไรลูก
ห้องอบอุ่นร่างกายก็คือคันดีรีสอ
เป็นอะไร อ่า
ร์ท
คันดีรีสอร์ท เดี๋ยวสักครู่นะ พาไปชม
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าและเราก็มาถึงคันดีรีสอร์ทแล้ว
อ่า อันนี้
เราประดิษฐ์จากฟางอัดค่ะ มาเข้ามาดูกันเลย อันนี้ห้องนี้ก็จะอุ่นมากๆเลยนะคะ
อ่าอันนี้ไว้สำหรับ
บรรยากาศข้างนอก สิบสี่ องศาแต่เข้ามาข้างในเหมือนยี่สิบองศาเลยค่ะ
ไหนไหนไหนดูสิ โอ้ โหมีคนนอนรอด้วย
อุ่นมาก
ถ้าจะอุ่นมากๆเลย
อุ่นมากเลย
อันนี้ห้องที่หนึ่ง
และอันนี้ก็คือห้องที่
อันนี้ห้องที่สอง
สอง ใช่แล้วค่ะ
อืม
มันคือห้องอุ่นร่างกาย
อะอะไรนะอันนี้คืออะไรนะ เขาเรียกอะไร
คันดีรีสอร์ทค่ะ
โอ้คันดีรีสอร์ทชื่อนี่น่าเข้านอนจริงๆเลย
เข้าไปจะคันดี
<laughs> คันหรือเปล่าแม่ว่าไม่คันนะ มันจะอุ่นมากๆเลยเวลาเรานอนกลางคืนเนี่ย
เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปดู
เดี๋ยว
ชิงช้ายักษ์
อ่าชิงช้ายักษ์ที่ไหนที่โพน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปฝั่งนี้นะ เพื่อที่จะให้เห็นบรรยากาศสวนดอกไม้ของเรา
ไปกันเลย
ไปกันเลย น้องนาทีอยู่ไหนคะ ตามพี่ผักหวานมาเลยลูก แน่ตอนนี้ถ่ายก่อนไปโรงเรียนนะคะ
นี่
พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย
มันเป็นประตูปิด
อืม
ประตูปิดบ้านของเรา
ตรงนั้นก็จะเป็นต้นเล็กนะคะ ถ้าดอกนี้บานแล้วเต็มที่แล้วก็จะ งานอื่นก็จะทยอยบานตามไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะบานแล้ว อ่า เราไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆ
เดี๋ยวให้เราไปถึงจุดเดินแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ
อันนี้ก็จะให้ดูดอกทานตะวันนะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆก็พากันเตรียมไปที่โพนแล้วนะคะ จะเป็นดอกทานตะวันกำลังบานเต็มที่เลย สวยงามรับแสง
แล้วหน่อยแม่ ไปที่ชิง
อยู่ตรงหน้าซุ้มทางเข้าตรงไหนคะ
ทางเข้าชิงช้ายักษ์ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูชิงช้ายักษ์กันกับพี่นธีผักหวาน ไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าตรงสะพานนะคะ เราจะทำเป็นสะพานข้ามไป ดูบรรยากาศเช้าๆ กับสวนเรา อันนี้ก็จะเป็นดอกต้นตาลตะวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่น เป็นซุ้ม อันนี้ก็จะเป็นสะพานของเราไปเลยค่ะเด็กๆ
ไปเลย เร็วๆค่ะ กลัวทำไมคะสะพานไม่ตก ตอนนี้เราก็ถึงชิงช้ายักษ์แล้วนะคะเราจะพาเพื่อนไปนั่งชิงช้ายักษ์กันค่ะ
อืม อันนี้บรรยากาศที่โพนของเรานะคะทำยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว วันนี้ก็ใกล้มาทุกทีแล้วนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราจะพยายามทำให้เสร็จ ในเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้เราเปิดให้ชมดอกทานตะวันกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะสำหรับดูทานตะวันเสร็จแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนจะมานั่งทานอาหาร
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อน
ทานน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยมีที่นั่ง
เดี๋ยวเราจะทำที่ขายน้ำ
อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์
ชิงช้ายักษ์
ชิงช้ายักษ์นะคะ ดูสูงมากๆ
สามารถ สามารถโยกได้ไปไกลถึงตรงนู้นเลยค่ะ
อ่า อันนี้โยกได้ไกลมากๆอันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรคะ
ให้พ่อ
ถ้าเป็นบ้านเราจะเรียกต้นแต้
ต้นแต้ ค่ะ
ต้นใหญ่มากๆ
ให้ ให้ให้พ่อต้นฝากให้นะคะ
อ่า
ต้องให้พ่อมาดันให้ค่ะไม่งั้นมันไม่ไป
ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่นั่งนะคะ ที่นั่งเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวคุณพ่อจะทำที่นั่งตรงโน้นอีก
แถมติดเชื้อทีเรายังสวยอีกเลย
อ่า จะทำที่